โอเค วันนี้จะมาทำอะไรครับ สาธิตการล้างจมูกใช่ไหม แบบเทอร์โบเลยเหรอ โอ้โห อือหือ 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 อืม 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 โอเค หมดแล้วหนึ่งอันเหรอ
หมดแล้ว
โอเค เรียบร้อย รู้สึกเป็นไงครับ สบาย สบายไหม เก่งมาก
ลอง
ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ